สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับอาลุงสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ อ่ายินดีต้อนรับเข้าสู่จานไถ แมมโม่ BORON DISC นะฮะ หลายคนอาจจะเห็นผม Tractor Boy มาโผล่ในช่องนี้ได้ไง เฮ้ย มาได้ไงวะอะไรอย่างนี้ และวันนี้นะครับเราจะนำจานไถแมมโม่นะฮะมาทดสอบกับรถแทรกเตอร์จอห์นเดียร์ห้าศูนย์สี่ศูนย์ ดี แต่นะฮะจานไถแมมโม่ในครั้งนี้ที่เราเอามานั่นก็คือจานไถแมมโม่ขนาด ยี่สิบหก นิ้ว และเป็นจานบุกเบิก ซึ่งเป็นไซส์ขนาดของจานที่ใช้กับรถแทรกเตอร์ขนาดใหญ่นั่นเอง เรามาดูกันว่า ห้าศูนย์สี่ศูนย์ ดี คันนี้จะสามารถใช้งานกันกับด้วยกันกับแมมโม่ยี่สิบหก นิ้วได้หรือเปล่า โดยให้คุณลุงสุขุมเป็นคน สาธิตและคนใช้งานโดยผู้ใช้งานจริงนั่นเอง มันจะเป็นยังไงนั้น เรามาลองติดตามกันดีกว่านะฮะไปครับลุง และหลังจากที่คุณลุงสุขุมได้ไปทดสอบรถแทรกเตอร์จอห์นเดียร์ห้าศูนย์สี่ศูนย์ ดี แล้วก็ จานไถบุกเบิกขนาด ยี่สิบหก นิ้ว ยี่ห้อ แมมโม Disc นะฮะ ยี่ห้อช้างแมมโมนั่นเอง ความรู้สึกของลุงที่ได้ใช้รถทั้งรถแทรกเตอร์แล้วก็จานไถมีความรู้สึกยังไงบ้างครับ
รู้สึกว่ามันพอดีนะ ไถได้ดี
อืม
รอยไถก็สวย
อ่า แล้วรถแทรกเตอร์เป็นไงบ้าง
รถแทรกเตอร์ก็แรงบิดใช้ได้
อ๋อ
ดีมากเลย ไอ้เกินคาดคาดคิดไว้
เห็นจากที่ลุงขับรอยไถก็ออกมาดี การไถโอเคดีเลย ใช้งานได้และราคานั้นย่อมเยาเช่นกันนะฮะ ซึ่งเป็นจุดเด่น ลูกค้าสนใจและใช้งานเลือกไปใช้งานนั่นเองนะครับแล้วก็มาถึงช่วงสาระสำคัญของคลิป ไม่ใช่มันไม่ใช่สาระสำคัญของคลิปแต่มันเป็นสิ่งที่ทุกคนอยากจะได้นั่นเองนะครับสำหรับวันนี้คลิปนี้มีของแจกนะครับเสื้อยืดจาก แมมโม่ นะครับยี่สิบรางวัลสำหรับผู้ที่มาคอมเมนต์ด้านล่างนะครับว่าจานไถแมมโม่นั่นเองนะฮะยี่สิบท่านนะครับคอมเมนต์มาข้างล่างเลยเราจะสุ่มผู้โชคดีขึ้นมานะฮะ กติกาว่าวันไหนสิ้นสุดเดี๋ยวขึ้นไว้ใต้คลิปละกันนะครับวันนี้ขอขอบคุณคุณลุงสุขุมมากนะฮะขอบคุณมากครับที่มาทำการ test สาธิตรถแทรกเตอร์จอห์นเดียร์ห้าศูนย์สี่ศูนย์แล้วก็จานไถ แมมโม่ Disc นั่นเองนะฮะ จานไถ แมมโม่ BORON DISC นะฮะอย่าลืม subscribe ช่องนี้ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมไป subscribe ช่องผมด้วยครับ Tractor Boy นะฮะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ทั้งสองช่องด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ สวัสดีคุณครับ